เดิมบิดาเคยฆ่าเป็ด ไก่ที่เลี้ยงไว้เป็นอาหารแต่ปัจจุบัน เลิกแล้ว การกระทำนั้นนับว่าเป็นบาปใช่ไหมใช่ แต่ถ้าบุตร จะลดหย่อนผ่อนโทษให้ จะกระทำได้อย่างไร การกระทำกรรมเป็นเรื่องของตัวเองจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบ บุตรหลานจะผ่อนโทษให้ด้วยการทำบุญอุทิศไปให้ บางทีอาจจะทำให้ได้รับส่วนบุญส่วนกุศลที่ลูกหลานทำไปให้แล้วกรรมที่ได้รับอยู่อาจจะหย่อนลงก็ได้การทำดีแล้วอุทิศส่วนกุศลให้เป็นการผ่อนคลาย หรือผ่อนผลกรรมหนักให้เป็นเบาลงไปได้ รายการตอบปัญหาในวันนี้ก็เป็นอันว่าจบลงพอดีเพราะหมดปัญหาที่จะตอบ